ที่จังหวัดศรีสะเกษครับได้มีการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชผ้าพระกฐินพระราชทานเพื่อทอดถวายนะครับยังที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดมหาพุทธารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองศรีสะเกษครับ นายธาตรีสิริรุ่งวนิชครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชผ้าพระกฐินพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินตามที่จังหวัดศรีสะเกษร่วมกับหน่วยงานราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและพสกนิกรชาวจังหวัดศรีสะเกษเพื่อทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดเจียงอีศรีมงคลวรารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองศรีสะเกษในวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยมีพระวชิโรปการครับรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานสงฆ์จำนวน 10 รูปร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระกฐินพระราชทานในพิธีทอดถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธที่ได้สืบต่อกันมาต่อโบราณกาลครับ